แต่สคริปต์ออกแล้วบอสทำสคริปต์ก่อนนอน แม่แซมก็สลืมสลือ ฮะบอส ได้อยู่นะคะ ฮะบอส โอเคค่ะสำหรับกับฟินขับค่ะบอส บอสทำงานตลอดเวลาเลยทุกคน ยินดีมากๆค่ะพี่กนิษฐามันจริงๆมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำในการดูแลศิลปินทุกคนเนาะ ดูแลทั้งบอสทั้งศิลปินทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยูริอ่ะเหมือนที่เราให้ฟัง ยูรินางเริ่มต้นมาอย่างคนอื่นเขาเป็นศิลปินมาก่อนเนาะอุ้ย เก้าอี้มันยกได้ไม่อ่อนจะหักอีกไหม ไม่ <coughs> อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ชรัญญาขอบคุณมากนะคะ พี่คาถาชุนสวัสดีค่ะ น้องกายสวัสดีค่ะ ใช่ชอปเปอร์อ่ะก็น่ารัก ชอปเปอร์เป็นเด็กที่น่ารักเวลาบอกเนี้ยจะทักหลังไมค์บอกนางก็ทำตามเลย ไม่เคยไม่ทำตามเลย ชอปเปอร์เอาเพลงนี้มาร้องเร็วลูกจะสนุก ได้แม่ลูกจะแกะ บางครั้งแม่ส่งเพลงให้ชอปเปอร์อย่างงี้ใช่ไหม ลืมส่งว่าชอปเปอร์มีเพลงนี้มันเหมาะกับลูกมากลูกลองเอาไปเล่นในวงใหญ่มันจะแบบเป็นอะไรที่ว้าว แม่ลืมเพราะว่าแม่ทำหลายอย่างแม่เพลงไหนส่งมาให้ลูกลูกจะแกะไว้ไม่มีคำว่าไม่ กับชอปเปอร์จะไม่มีคำว่าไม่เลย จัดการเซรั่มแล้วนะอุ้ยเจ๊ไก่น่ารักเสมอให้เจ๊ไก่แม่ขอบคุณค่ะ แล้วเพลงใหม่ของชอปเปอร์อะ spoil ก่อนได้ไหมไม่รู้ว่าบอส spoil หรือยัง ดีมากเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับ เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับโตเกียวมิวสิก <laughs> พี่เป็นราชาเก้าอี้ส่งสัญญาณแล้ว <laughs> เนื้อกินตำบักหุ่งเด้อ เพลงใหม่ของชอปเปอร์ดีมาก นั่งฟังกับบอสแล้วแบบอุ๊ย แล้วเป็นแนวใหม่ของโตเกียวมิวสิกแล้วคิดว่าเพลงนี้ จะเข้าถึงกลุ่มของคนฟังเพลงอีกกลุ่มหนึ่ง เจ๊ไก่น่ารักมากขอบคุณมากนะคะ อุ้ม เซรั่มดีมากอุ้มดูหน้าเพื่อน คือขนาดพักผ่อนน้อยใช่ไหมแล้วไม่แต่งหน้าเลยใช้เซรั่มแบบพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำมันจะค่อยๆจางลงไปใช้ขวดแรกอะเห็นผลเลย หน้าไม่แห้งหน้าไม่มัน มันเลิศแล้วยังมันเป็นออร์แกนิก ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย นี่มาพูดต่อก่อน มีคนบางคนไม่นอนแต่มาแอบส่องไลฟ์ด้วยทุกคน
สนใจชีวิตเนาะโอ้ ใส่งานพอดี
สวัสดีคุณพัสกรนะคะ
โอ้งามเนาะ ยกตลอดนี่อ่ะโอ้
<laughs> ยอดทีมสีแดงอ่ะรู้ถึงพลัง หลังบ้านมากๆ ใช่พี่เป็นทชาหน้าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยค่ะแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเป็นไหม้แดดมีฝ้ามีสิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เรามีเวลาเมาส์กันอีกครึ่งชั่วโมงทุกคน ใช้แล้วหน้าใสขึ้นพี่จอย ฝากโกโก้ด้วยค่ะแม่ได้เลย มีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน อุ้ยพี่วีจังน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> มีจ้ารอแป๊บนึงนะจ้าทุกคนใจเย็นๆอุ้ยตื่นเต้นจัง ยาสีฟัน199 บาท กาแฟ โกโก้ชาเขียว มาจ้ามาให้แล้วทุกผลิตภัณฑ์เลย แต่ว่าพูดได้ผลิตภัณฑ์เดียว <laughs> มีแล้วนะยาสีฟันโกโก้ชาเขียวและทุกอย่าง ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะทุกคน รายนี้มาขอบคุณจริงๆ มาขอบคุณแบบปักตะกร้า จริงๆ เดี๋ยวจะห่อไก่กับข้าวเหนียวขึ้นไปอย่างน้อย4 แกรมก็กินแหละเพราะนางชอบกินไก่กับข้าวเหนียว ยูริ ลงมากินส้มตำ ไก่ย่างส้มตำอยู่ข้างโรงแรมลูกลงมาเร็ว ขอบคุณค่ะพี่โส <laughs> พี่จิมนภาน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะที่ติดตามกันพี่พึ่งสวัสดีค่ะ บักลาแอบเข้ามาดูไลน์แม่ยูริทุกคน <laughs> ลงมากินข้าวเด้อลูกเด้อ แอนนี่สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาดูกันติดตาม ชวนบักหลาอยู่ค่ะแต่น้องน่าจะอาบน้ำแต่งหน้าเลยทุกคน แอนนี่ลงมาเร็ว อยู่ข้างโรงแรมหนูเดินลงมาก่อน มากินข้าวก่อนเข้าไปแต่งหน้าลูก ทันอยู่ทันอยู่เดินลงมา ลงมากับสแตมอ่ะแม่บอกสแตมแล้ว เอ็นดูบักหลาเมื่อคืนเดินมาให้แม่แซมแต่งหน้าใช่ไหม แม่ สิวครับเม็ดบักใหญ่เลย ก็เลยถามนางก็เลยบอกว่า เรายังไม่ได้ถามอะไรนะนางก็เลยบอกเองว่า ผมไปเล่าครับผมล้างหน้า แล้วมันก็เป็น น่าจะเป็นน้ำมั้งครับทั้งผมเล่นน้ำมานะนางบอก อร่อยค่ะพี่เดือน ขอน้ำแข็งอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะขอบคุณค่ะ พี่พึ่งสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจ ใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่เคยใช้เซรั่มอุดหนุนเซรั่มเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่แซมหน่อยนะ กับผลิตภัณฑ์ของบอสเต็มไปหมดเลย เริ่มเหมือนบอสไปทุกวันแล้วนะนี่กินตำบักหุ่งไล่สด วันนี้คอนเสิร์ต บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ ใช่แล้วพี่จุ๋มจิ๋ม วันนี้น่าจะได้ร้องกันคนละนิดทุกคน เด็กๆอยู่บนโรงแรมกำลังอาบน้ำแต่งตัวเพราะว่ามีงานบ่ายโมง มีคอนเสิร์ตบ่ายโมงต้องออกไป standby ประมาณเที่ยงนิดๆนะคะ แล้ววันนี้บอสก็คือ เสรีการไฟฟ้าเขาใจดีกับเราใช่ไหม บอสก็เลย บอกว่าถ้างั้นในคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้ ก็ยกไปหมดทั้งทีมนี่แหละ อุ๊ยสวัสดีค่ะน้องฟิล์มคนหล่อนะคะ น้องฟิล์มคนหล่อแห่งฟินคลับขอนแก่น มากินส้มตำค่ะทุกคนบอสก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ เป็นของขวัญให้เฮียแล้วก็เป็นของขวัญให้ชาวบ้านผือก็คือ ยกศิลปินมาหมดทุกคนเลยที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อวาน ปกติจะมี6คนกับบอสเป็น7ใช่ไหมแต่ทีนี้ก็ขนมาหมดเลยค่ะ ครูจูนี่ก็มาวันนี้2 ชั่วโมงนิดๆทุกคนน่าจะได้ ฟังคนละเพลงอ่ะ แต่ก็ดีแล้วเนาะเราได้ดูศิลปินที่เราชอบกันทุกคนเลยทั่วหน้า ยกเว้นน้องแน็กน้องแน็กตาอักเสบนะคะทุกคน แมนเจไกลองคนละเพลงครึ่ง <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่น่าจะได้ห่อไปให้นางกินนางน่าจะแต่งหน้ากันไม่ทัน เดี๋ยวเอาไก่กับเอาข้าวเหนียวเพิ่มเนาะ ไปให้เด็กๆ ใช่แล้วแล้วคนละเพลงเต้ยอะไรอีกคนละเพลง เอาสักคือเฮตาฉันนอนหลับคือแถบว่างัน เมื่อวานเจอตัวจริงนะใสมาก วิอยู่ศรีสะเกษเหรอคะ ยังเป็นชุดเดิมเมื่อคืนอยู่เลยนะนี่เพราะว่า <laughs> พอถึงโรงแรมก็ให้ทุกคนทยอยกันอาบน้ำแต่งหน้าแม่แซมก็เดินออกมาหาอะไรทาน แม่แซมว่าแม่แซมจะได้ห่อไปให้เด็กๆ แล้วล่ะ ตกใจหมดคิดว่าสแตม ได้เลยพี่โส ไปหาข้าวเที่ยงทานเดินแล้วก็มารอดูเราวันนี้เรามีนัดกันตอนบ่ายนะทุกคน วันนี้เรามีนัดกันตอนบ่ายนะ <laughs> ใช่แล้วพี่นูตลองพอลองมวนนี้ดีพี่จุ๋มขอบคุณนะคะขอบคุณที่ส่งหัวใจให้นะคะ พี่สาวิตรีสวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มาริกาถ้าเจอกันอีกทักทายกันเด้อมาเมาส์มอยกัน เมื่อวานแม่แซมมุดเวที แม่ปูสวัสดีค่ะแม่เจ๊ปูโต๊ะจีนสวัสดีค่ะ เมื่อวานมุดเวทีข้างล่างออกไปซื้อ บอสบอกว่าแม่ ปิ้งย่างเรามีอะไรบ้าง <laughs> ก็เลยไปซื้อบาร์บีคิว ย่างปลาหมึกย่าง ข้าวจี่ ไก่ย่าง ซื้อมาให้บอสเป็นย่างหมดเลยอ๋อมีป่าอีฮื้อน้ำ บอสอ่ะชอบกินปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกแห้งอ่ะทุกคนปลาหมึก คุณปู่อ่ะที่ใช้เครื่องบดน่ะ นั่นแหละบอสชอบกินอันนั้นแล้วก็น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มหวานๆใส่ถั่ว แล้วไปเจอพอดีก็เลยซื้อมาให้บอส เซรั่มตัวนี้ใช้ตอนไหนคะพี่นิตยาก็คือหลังอาบน้ำใช่ไหมอาบน้ำล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จเช็ดหน้าให้แห้งใช้เซรั่มเลย เป็นตัวแรก ทาไปไม่ถึงนาทีทุกคนน้องจะซึมเข้ากับผิวหน้าเลยพอน้องซึมเข้ากับผิวหน้าเราก็ค่อยใช้กันแดดหรือบำรุงตัวอื่นอันนี้จะช่วยมากแม่แซมเชื่อไหมว่าแม่แซมไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช้ตัวนี้พะนะ ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยใช้ตัวนี้ตัวเดียว <laughs> แล้วก็ ถ้าเกิดวันไหนออกแดดอาจจะใช้กันแดดเพิ่มแค่นั้นเองนะคะหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยหน้าใสมาก ดูทั้งฟินขับดูทั้งโตเกียวขอบตาดำแล้ว <laughs> เช้าเย็นใช่แล้วค่ะ แต่เด็กๆโตเกียวได้ใช้แค่ครั้งเดียวก่อนนอนหรือตื่นนอนแค่นั้นเองเพราะเรานอนไม่เป็นเวลา ถ้าได้ใช้เป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นอาจจะดีขึ้น แม่นอนมาบนรถอยู่นะพี่จอย <laughs> เว่าติดคันแล้วตลกอย่างนี้ พี่นิตยากดไปลองใช้ดูเลยเลิศจริง FC ทุกคนเป็นการันตีให้ ด้อมลูกไก่ของเราก็เลยหน้าใสกันทั่วหน้า หน้าไม่เหี่ยวด้วยนะทุกคน มันช่วยสตาร์ฟ อร่อยค่ะพี่เบส น่าจะได้เอาขึ้นไปฝากให้เด็กๆแล้วเด็กๆน่าจะกำลังแต่งหน้ากัน ใช่ก่อนแต่งหน้าบอสทาตลอดถ้าใครสังเกตเห็นในคลิปที่บอสไลฟ์สดเลยอย่างเงี้ยก่อนแต่งหน้าบอสแม่ทาตลอดเลยก่อนแต่งหน้าเด็กๆศิลปินแม่แซมทาสั่งให้ตลอด เอ้ยสั่งให้ตลอดนะอุ้ยว้าวตีคันเราก็ ก่อนแต่งหน้าเด็กศิลปินก่อนแต่งหน้ายูริอย่างเงี้ยก็ทาแล้วก็เอาให้ยูริไปใช้ มือขอบคุณค่ะพี่คาถาชน เดี๋ยวจะเอาไก่ไปให้ซีแกมกับสแตมกับบักลากิน เอาไก่อีกตัวหนึ่งเนาะขึ้นไปให้เด็กๆเพราะข้าวกล่องน่าจะมาไม่ทันเพราะเด็กไม่ได้ทานข้าวเช้า กับข้าวสักสองแล้วก็ไก่สักหนึ่งตัวข้าวสาม วายุกินข้าวไหมลูก อุ้ยน่ารักมากเลยพี่นิตยาพี่นิตยาลองใช้ดูนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะ วายุเอาไก่ไหมแม่ซื้อไก่ขึ้นไปให้ หนูอยู่กับใครบ้างในห้องอ่ะ
ถ้ามันเกิดอะไรคะ
โอ้ยพี่มนน่ารักมากขอบคุณนะคะที่รีวิว
ลูกค้าว่ายังไงคะ
ใช้ดีอยู่ค่ะแม่แซมอ่ะ40แล้วเพิ่ง40เมื่อวันก่อนนี่เองทุกคน40ปีบริบูรณ์เลยค่ะ
การเขาเลยเลิกขาย ขายเสียแล้วค่ะ เลิกขายได้เสียแล้วจ้ะ
อุ้ยน่ารักพี่ชรัญญา พี่ชลับป้ายยาแถวบ้านให้มาซื้อกับแม่แซมเด้อ
แล้วค่ะจะปีแล้วค่ะพฤษภาจะถึงก็ปีนึงแล้วค่ะ
จริงๆถ้าเราไม่ได้ออกแดดเราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้แต่ถ้าวันไหนถ้าเราออกแดดแค่เพิ่มกันแดดทุกคน หน้าก็ใส
วันไหนคะ คุยยาเลย กับยายเล่นเฟซแทน ใช่
เหมือนยูริอย่างเงี้ยก็หน้าดีขึ้น
แต่เล่นเฟซแก ใช้เบอร์ของคุณตาเหรอคะ
นาบาลาใสแก้มอ่องตองอยู่เอาให้นางใช้ หมดขวด2ขึ้นขวด3แล้วยังไม่ได้เอาให้ลูกเลยเดี๋ยวจะเอาไปให้ หน้าตึงหน้าใสขึ้นตอนนี้ใช้กันทั้งบ้านอุ้ยน่ารักพี่บิวตี้ พี่ครูจานครูเจนเย้ขอบคุณนะคะสั่งยาสีฟันแล้วอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่วาสนา
เพราะแกหยุดขายวันที่แกหยุดขายเดือนกุมภาค่ะแล้วลูกเขามาขายวันที่20กุมภา
มีเวลาเมาส์อีก15 นาทีทุกคน แล้วก็จะได้ไป สั่งแล้วค่ะแม่อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ออย
ตั้งแต่ถึงวันปีใหม่
วันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายโมงเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้ชมคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตเวอร์ชั่น2 ชั่วโมงแรกที่ศิลปินขึ้นยกค่าย สั่งเซรั่มไปแล้วหิวตามแม่แซมเลยพี่นิตยา <laughs> เดี๋ยวแม่แซมก็ นัดบอส 11:30 ค่ะเดี๋ยวอีก15 นาทีแม่แซมจะลงไลฟ์ สวัสดีค่ะพี่กุณธิดา
แกก็ไปเม้นแล้วบอกว่าพี่ถูกตาจริงๆเนาะ
คุณแม่ขาเอา อันนี้ห่อแล้วก็เอาข้าวเหนียวเพิ่มอีกหนึ่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาไก่เพิ่มอีกหนึ่งโอ้ย ไก่หนึ่งกับข้าวเหนียวสี่
สี่ห่อนะคะ
ค่ะกับอันนี้ไปห่อด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ซื้อไก่ขึ้นไปให้เด็กๆลองท้องก่อนทุกคน
เส้นเด้อเส้นเด้อ
ได้เลยค่ะได้เลย
<laughs> งานต่อไปอาจมี2 ชั่วโมงโยคะ <laughs> อันนี้บอลให้เป็นของแถม
ได้ง่ายไปทางไหน ได้ง่ายไปทางไหนล่ะ
ได้เลยรอชมผ่านหน้าจอกัน
บอน้องน่ะ
โอ้ ไม่ผิดค่ะจมูก
น้องเสียง่ายไปแถน้องคูณเยี่ยม พ่อเอ้ยเห็นบ่ คือคำสั่งบ่
สวัสดีค่ะพี่นุชเนตร พี่ส้มจ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ รอชมผ่านหน้าจอเด้อพี่จันสุดา
เออ
ส่งกำลังใจหน้าจอขอบคุณมากเลย
กลับมาแล้วเด็ก
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวน้องเบนเป็นคนไลฟ์สดให้ดู สั่งไก่ไปให้เด็กๆแต่น่าจะอีกชุดหนึ่งให้บอส
ได้ค่ะ มาด้วยกันกับแก๊งเพื่อน เอาขาดอีกหนึ่งคน
ฮะ
ก็
เขาเยอะนะ
เมื่อคืนยูริเก่งมากใช่เต็มเสียงเลย
ไม่เอาแล้ว
บ่ายโมงมีเสรีการไฟฟ้านะคะเสรีการไฟฟ้าที่บ้านผือ พวกเรามาถึงบ้านผือเมื่อ10 โมงเมื่อกี้เองตอนนี้เด็กทยอยกันอาบน้ำแล้วก็
เอาแป๊บนึงนะจ๊ะได้จ้าแป๊บนึงค่ะ
อะไรนะ ทยอยกันอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าทำผม อองนิดนึงเลยแซมนอนน้อย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะที่อุดหนุนแม่แซมขอบคุณมากๆค่ะ
แม่ฟัง ลูกหลานลงมาความสุข
ขอบคุณค่ะยูริเขินสาวแดน <laughs> จาก แต่เมื่อคืนน้องสวยอยู่หลายๆคนนะคะ ทีมงานนักดนตรีตากล้องเพราะเป็นอันทำงานเลย
ไม่งั้นฝ่าย จากเสีย พาไปไหนตามไปไหน เป็นเมื่อสงกรานต์นึงลูกหลานที่เขามาตั้งแต่คืนแล้วนะคะ ตาเสียแล้วค่ะฮะ ฮะเหรอ ขอบคุณนะคะ
ฮะ
จ้า
นิ่ม ก็ไปดูชลบุรีบ่ล่ะไปแล้วว้าวเนี่ยโผ
เวอร์ชั่นใหม่เมื่อคืนจ้วสมากใช่แล้ว
ก๊อบกับ เดียวนะกลับนั้นโอ้
ชุดก็สวยแดนสวยมากครบเครื่องอยากให้
ส่งสการ
จริงๆก็อยากให้เป็นแบบถ้าได้คิวเขาทุกคน
กลับไหมคะ
<laughs> จริงๆ
มันใหม่ป่ะล่ะ มหนึ่งนะฮะ เจ็ดสิบตั้งไม่
เหมือนน้องเคยมากับเราแล้วครั้งหนึ่ง
เอาเต้นะพี่
ซื้อมาตั้งไหนเรา
นี่แหละทุกคนถ้าจำไม่ผิดแต่พี่โบ๊ทจะเป็นคนประสานเรื่องทีมแดนเซอร์กับ
ไม่
ไม่ค่ะจ้าค่ะไม่
งานค่ะ
เออ
ใช่แล้วในใจก็อยากได้ทีมนี้แต่ไปตลอดเนาะทุกคนเนาะ
เพราะว่าซื้อมานึ่งไว้เท่าละโหล
ใช่แล้วพี่กอบแก๊บ
กันไว้ดิ
กันไว้เพราะว่าใช้เดือนละหม้อ
นะ ไม่ไปเอาเพื่อ บ้านเพื่อนเนี่ย รอคนจะเล่น
110 บาทค่ะ ไปก่อนไป
อันนี้ห่อเลย ข้าวเหนียวด้วยเด้อ ห่อไปเผื่อทีมงานกับเผื่อเด็กๆแล้วก็สั่งไก่ย่างไปให้เด็กๆ
ไก่ย่างอีก รวมกันเลยไหมคะ
แยกออกเป็น2ชุดให้หน่อยเด้อ
สองนะคะ
ใช่เอารวมกันแยกเป็น2ชุดแล้วก็ถุงนึงเป็นไก่กับข้าวเหนียว2หนูสั่งข้าวเหนียวเพิ่มเท่าไหร่นะ
สามค่ะ
3เอารวมอันนี้เป็น4เนาะโอเค เอาไก่ย่างไปฝากเด็กๆ ก็ฝากทีมงานทุกคน
ไม่มี
ใช่แล้วพี่จันสุดาเมื่อคืนทีมงานไม่เป็นอะไรทำงานเลย
ไม่ลงมา
เอาแม่แซมหาฝาอันนี้ไม่เจอ เจ๊ไก่กลับมาอีกแล้ว สรุปได้ห่อขึ้น ได้ห่อข้าวเหนียวกับไก่ย่างขึ้นไปฝากเด็กๆ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไลฟ์นี้แม่แซมจะขออนุญาตลงแล้วเด้อ ก็มาขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอวยพรวันเกิดนะในทั้งทุกช่องทางเลย แบบเยอะมากล้นหลามมากๆนะคะเป็นปีแรกที่ได้กำลังใจและได้คำอวยพรเยอะขนาดนี้ขอให้ทุกคำอวยพรกลับคืนสู่ตัวทุกคนนะคะร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีรอยยิ้มในทุกวันและก็ตลอดไปนะคะทุกคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ support ไว้แม่แซมจะมาอัปเดตงานอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวตอนบ่ายไปเจอกันที่เสรีการไฟฟ้านะคะทุกคนร่ำรวยทุกคนเด้อ
เอาไงได้ไหม